สวัสดีครับแฟนๆรายการเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการปลูกทุเรียนวันนี้มาดูสวนลูกค้านะครับสวนที่ปลูกทุเรียนปัญหาของคนปลูกทุเรียนวันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ทำไมคนนิยมปลูกทุเรียนมากการปลูกทุเรียนนี่เป็นพืชเศรษฐกิจขนาดโควิดเนี่ยมังคุดออกไม่ได้ลำไยล้นตลาดพืชผลทางการเกษตรนี่ไม่ได้ราคาคือราคาตกต่ำเพราะส่งออกยากแต่ทุเรียนกับราคายังดีและเป็นที่ต้องการของคนไม่ว่าจะเป็นของคนจีนของญี่ปุ่นหลายประเทศนะครับผมมองว่าทุเรียนทำน้อยได้มากคือเวลาเราลงไปคุยกับเกษตรกรแถวจันทบุรีชุมพรเขามีทุเรียนคนละ100 ต้นเขาสามารถทำเงินล้านได้การปลูกทุเรียนแต่ติดปัญหาอยู่ว่าทุเรียนมือใหม่ปลูก100 ต้นไม่เหลือสักต้นปลูก50 ต้นเหลือสัก2 ต้นไอ้2 ต้นที่เหลือนี่ไม่ใช่ว่ามันจะรอดนะครับ รอวันตายนี่แหละครับคือปัญหา ทุเรียนนี่ถ้าดูแลดีๆนี่3 ปีครึ่งเริ่มติดลูกนะครับถ้าไม่ใจร้อนไม่ กลัวต้นมันจะโทรม4 ปีกำลังดีแต่ผลผลิตที่จะได้เยอะที่สุดก็คือช่วงที่5 ปี 6 ปี 7 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะปล่อยให้ติดเต็มที่เลยครับ ถ้าท่านทำทุเรียนแบบคนอีสานคนเหนือนี่จำไว้เลยว่าปลูกทุเรียนเขาต้องการระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับเขาจะไม่ต้องการระบบน้ำหยดการปลูกทุเรียน 1 พื้นที่ต้องเป็นที่ดอนคือเวลาฝนตกนี่ให้น้ำหนีระบายน้ำได้ดีน้ำไม่ท่วมขังดินไม่เค็ม น้ำถ้าจะใช้น้ำใต้ดินต้องน้ำไม่มีสนิม น้ำไม่เป็นกระด้างแล้วก็น้ำไม่เป็นหินปูน อันนี้ใช้ได้นะครับแต่น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำจากฟ้าน้ำเทวดาเพราะอะไร เพราะฝนตกครั้งเดียวนี่ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นหญ้าธรรมชาติจะเขียวสดเลยครับ น้ำใต้ดินนี่จะมีธาตุอาหารน้อยกว่ามีธาตุไนโตรเจนน้อยกว่าท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมน้ำที่ตกลงมาจากบนฟ้าเนี่ยฝนตกครั้งเดียวเนี่ย หญ้าธรรมชาติจะเขียวกระจีเลยขนาดหญ้าที่เราดูแลอยู่หน้าบ้านเรานี่สวนหย่อมเนี่ยเรายังรดน้ำทุกวันมันก็ยังไม่เขียวนะครับนี่แหละผมว่าถ้าขุดสระได้ให้ขุดสระ ให้รองรับน้ำที่เป็นน้ำฝนนะครับ คนปลูกทุเรียนเนี่ยถ้าจะปลูก100 ต้นให้รอดทั้ง100 ต้นปลูกยังไงคือมีคนสอบถามมาเยอะนะครับว่าปลูกยังไงระยะห่างเท่าไหร่เบื้องต้นต้องเดินระบบน้ำให้ดีก่อน ระบบน้ำต้องดีก่อนไม่ใช่ปลูกแล้วค่อย มาทำระบบน้ำนะครับโอกาสตายเยอะนะครับคนเราที่จะปลูกอะไรส่วนใหญ่เพื่อนๆเราที่จะปลูกทุเรียนเนี่ย ใจร้อน อยากจะปลูกได้พันธุ์มาปลูกแล้วเนี่ยค่อยหาน้ำมาลดจริงๆแล้วถ้าปลูกเพื่อการค้าเนี่ย หรือไม่การค้าก็ช่างผมแนะนำให้ระบบสปริงเกอร์ คือน้ำพ่นเนี่ยสปริงเกอร์มันจะเป็นหยดเล็กๆตกลงไปเนี่ยมันจะค่อยๆดูดซึมถ้าเราเอาระบบน้ำหยดนี่รากจะเน่าตายผมแนะนำว่า เพื่อนๆที่จะปลูกทุเรียนควรมีระบบน้ำอย่างดีสปริงเกอร์อย่างดี ทดลองน้ำดูก่อนว่าน้ำพอไหมค่อยปลูกถ้าปลูกแล้วระบบน้ำไม่พอตายแก้ไขยาก เมนเนี่ยถ้าระดับใกล้ๆเนี่ยก็เมตรครึ่งนิ้วครึ่ง แต่ถ้าเมนยาวๆหน่อยก็จะประมาณสัก2 นิ้ว การปลูกทุเรียนทุกวันนี้มีทั้งปลูกต้นเดียวมีทั้งปลูกต้นคู่นะครับแต่วันนี้เราจะมาดูสวนที่ปลูกต้นเดียวต้นเดียวเนี่ยคือผมแนะนำว่าระหว่างสปริงเกอร์2ตัวเนี่ยห่างจากต้นทุเรียนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรช่วงแรกๆเราจะใช้ระบบ90 องศาเขาเรียกปากเป็ดสเปรย์เข้ามาถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยฝนไม่ตกต้องให้น้ำอย่างน้อยๆต้อง1 ครั้งต่อวันหรือมาดูสภาพดินอาจจะ2 ครั้งต่อวันช่วงฤดูหนาว ปลูกระยะห่างนี่8 เมตรนะครับและห่าง8 เมตร9 เมตรได้ระหว่างแถว10 เมตรเพราะว่าทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าอายุสั้นนะครับผมไปดูที่จันทบุรีอยู่ที่ชุมพร ทุเรียนอายุ30 ปี ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับเหมือนต้นมะขามเลยแต่ทุกวันเนี่ยคนทำเกษตรเนี่ยก็มีเทคโนโลยีมาตัดยอดไว้ตัดกิ่งไว้คือไม่ให้โตไม่ให้สูงมากถ้าสูงมากเก็บยากเก็บลำบากประเด็นมีอยู่ว่าปลูกแล้วทำยังไงจะรอดนะครับ เบื้องต้นทำไมต้องขุดต้องให้มันเป็นหลังเต่าถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าลูกฟูกนี่นะครับดูแปลงนี้เขาจะเอารถไถวิ่งลูกฟูกแต่น้ำมันที่มันจะเอียงลงฝั่งโน้นนะครับที่จะเอียงลงฝั่งโน้นเลยมันจะเป็นลูกฟูกแบบนี้เวลาฝนตกมาก็จะมาตามร่องก็ไปเลยน้ำจะไม่ท่วมขังจะออกได้เร็วเหมือนแปลงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นซาลาเปานี่เป็นที่ลุ่มคือบางคนเนี่ยมีที่ดินไม่เหมาะสมที่จะปลูกทุเรียนเขาก็จะทำซาลาเปาขึ้นเอาดินซื้อดินมากอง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 เอารถดินมากองแต่อย่าลืมนะครับการที่ไปซื้อดินมากองเนี่ยเราอาจจะได้ดินก้นบ่อดินไม่ดีดินตายดินเสื่อมทำให้รากไม่เดินทำให้ยอดไม่เดินสุดท้ายตายมากกว่ารอด จุดสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่การปลูกหลุมกว้าง50เซนยาว50เซนลึก50เซนผมยังต้องการให้มันหลุมหลวมเพื่อให้รากมันไปได้เร็ว ขุดหลุมเนี่ยเอาดินขึ้นมากองฝั่งเดียวกันเลยครับกองฝั่งเดียวกันเลยแล้วไอ้ก้นหลุมเนี่ยแนะนำให้ใช้โดโลไมต์โดโลไมต์นะครับไม่ใช่ปูนขาวห้ามเด็ดขาดคือปูนขาวปูนขาวจะมี pH ประมาณ14ทำให้รากของพืชเกิดความร้อนแล้วก็ลวกได้ไม่เชื่อไอ้ที่โรยปูนขาวสนามฟุตบอลเนี่ยพอมือเราไปโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นแผลเลยนะครับนั่นคือความเป็นด่างที่รุนแรงโดโลไมต์นี่จะเอายี่ห้อไหนก็ได้ถ้าหาไม่ได้ก็โดโลไมต์ปลานิลทองมีขายทั่วไปนะครับใส่ประมาณ3ขีดรองก้นหลุมหรือสัก3กำมือก็ได้ข้อดีของโดโลไมต์1เพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียม2ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดิน pH ของโดโลไมต์จะอยู่ประมาณ7เวลา pH ขึ้นมาที่เหมาะสมสำหรับไม้ผลทุกชนิดแหละครับ pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 คือระยะนี้จะปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีธาตุอาหารในดินจะถูกปลดปล่อยไม่ถูกตรึงไว้นะครับที่สำคัญถ้า pH อยู่ระดับนี้จุลินทรีย์ที่เขาเรียกว่าเชื้อราไฟทอปเทอร่าเชื้อรารากเน่าโคนเน่าเนี่ยเขาจะเติบโตได้ดีใน pH เป็นกรดคือประมาณ3ประมาณ4ถ้า pH สูงขึ้นเชื้อราพวกไฟทอปเทอร่านี่จะหยุดการเจริญเติบโตเป็นการบล็อกการเจริญเติบโตของเชื้อราทำให้ทุเรียนที่ปลูกเนี่ยโอกาสที่เป็นรากเน่ามันน้อยไอ้ดินที่เรากองไว้เนี่ยครับท่านผู้ฟังที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยเรากองไว้เนี่ยผมแนะนำนะครับอย่าใช้ขี้ไก่อย่าใช้ขี้ควายอย่าใช้ขี้หมูถ้าจะใช้ให้ไปขอจุลินทรีย์ที่พัฒนาที่ดินมาหมักแล้วกลับกองปุ๋ยหมักให้เย็นแล้วใช้ได้แต่ถ้าไม่มีเวลาผมแนะนำนะครับของปลานิลทองเนี่ยจะเป็นสารทำใบกระสอบหนึ่ง10 กิโลดินที่เรากองไว้เนี่ยสามารถใช้สารทำใบเนี่ยประมาณ1กิโลต่อหลุมตัวสารทำใบผมแนะนำก่อนว่าสารทำใบปลานิลทองเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนกระตุ้นการแตกใบอ่อน กระตุ้นให้รากเดินแล้วมันจะมีจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นบาซิลัสซับทิลิสที่ช่วยในการอุ้มน้ำได้ดีเหมาะสำหรับไปฟื้นดินที่เป็นดินเหลืองดินก้นบ่อดินตายดินด้านช่วยระเบิดดินให้ดินซุยได้แล้วยังมีจุลินทรีย์กลุ่มพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยไอเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่เอามาใส่เนี่ยเขาจะไปช่วยกินน้ำเลี้ยงของเชื้อราไฟทอปเทอร่าทำให้ปัญหารากเน่าโคนเน่าหมดไปแล้วดินจะซุยไส้เดือนจะกลับมารากของทุเรียนจะหาอาหารได้ง่ายขึ้นรากเดินยอดก็เดิน แต่ขาดเสียไม่ได้ต้องเติมอินทรีย์อินทรีย์ปลานิลทองนี่เติมลงไปเลยครับ2กิโลต่อหลุมถ้าคนไหนบอกว่าไม่ค่อยมีตังก็1กิโลได้แต่การคลุกเคล้าดินนี่ให้เข้ากันอย่างดีเหมือนเราผสมปูนทรายที่เราทำงานก่อสร้างผสมเสร็จแล้วกวาดลงหลุม การปลูกเราก็ปลูกทุกคนเข้าใจวิธีการปลูกเราจะไม่ลงลึกหรอกต้องตัด ก้นถุงก่อนแล้วเอามาวางให้เบ้าของถุงเนี่ยสูงกว่าระดับดินประมาณสัก3นิ้วมือเนี่ย3นิ้วมือนี่นะครับประมาณสัก3นิ้วมือเนี่ยคือเพื่ออะไรเวลากบดินลงไปเนี่ยให้มันเป็นหลังเต่าอย่าไปกบโคนต้นนะครับถ้ากบโคนต้นสูงเนี่ยต้นของท่านจะเน่าเวลากบเนี่ยให้มันอยู่ระดับพื้นเดิมของเบ้าดินเนี่ยเบ้าที่ดินที่ออกจากถุงให้เป็นหลังเต่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยการปลูกเนี่ยเราควรจะกดดินให้แน่นรอบๆนี่กดให้แน่นเพื่อให้ดินใหม่กับดินเก่าเนี่ยเข้าเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวรดน้ำให้ฉ่ำ คนที่ปลูกแล้วเนี่ยคราวนี้การดูแลคนดูแลตรงนี้ก็ตายได้นะครับบางคนดูแลใจร้อนเอาปุ๋ยเคมีมาใส่คือรากเขายังอ่อนแออยู่เคมีเนี่ยจะมีความรุนแรงมันจะร้อนมันทำให้รากมันเปื่อยได้รากมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่ารากมันจะลวกพอรากลวกนี่ขอบใบจะไหม้กิ่งจะแห้งช่วงแรกนี้ที่การปลูกเนี่ยผมแนะนำว่าสารทำใบที่เหลืออยู่เนี่ยให้ห่างจากโคนต้นสัก20 เซนใส่เลยครับประมาณครึ่งกิโลแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ปลานิลทองที่มีอยู่นะที่เหลืออยู่ที่เหลือจากการรองพื้นใส่ต้นละครึ่งกิโลทำแบบนี้ทุก15 วันไปเรื่อยๆพอมันเริ่มแตกใบอ่อน นั่นแสดงว่ารากเดินแล้วถ้าแตกใบอ่อนนี่รากเดินแล้ว1-3 ปีเนี่ยผมแนะนำ635ปลานิลทองเป็นเคมีอินทรีย์นะครับอัตราการใส่1ช้อนแกงต่อต้นห่างจากโคนต้นคืบหนึ่งใส่635ไป1ช้อนแกงเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับทำไมต้องใส่อินทรีย์เรื่อยๆทำไมต้องใส่สารทำใบเรื่อยเป็นการเติมจุลินทรีย์ให้กับดินเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินทุกครั้งประมาณครึ่งกิโลต่อต้นใส่ได้เลยครับทุก15 วันถ้าทำแบบนี้นะครับพอต้นมันโตขึ้นเราก็ขยายออกไปเรื่อยให้รากมันตามไปกินปุ๋ยเราอย่าใส่โคนต้นนะครับใส่ออกไปเรื่อยต้นสูงขึ้นต้องเพิ่มปุ๋ยขึ้นอาจจะ2ช้อนแกงถ้าต้นระดับอกเนี่ยจะต้อง2กำมือ3กำมือต้นท่วมหัวเนี่ยอาจจะต้องเป็น3ขีด4ขีดใส่แบบนี้ทุก15 วันการันตีปีเดียวสูงท่วมหัวสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนใหม่ลองดูนะครับลองสูตรนี้ดูนะครับในดินที่เสียดินที่โทรมเนี่ยจุลินทรีย์อยู่ในสารทำใบเนี่ยช่วยฟื้นดินฟูดินไส้เดือนจะกลับมาอันนี้ทางรากจบแล้วนะครับใช้635หรือ633ปลานิลทองจนครบ3ปีเลยครับ ทางใบต้องให้ไหมครับต้องให้เพราะทางใบเนี่ยบางครั้งก็ดินไม่สามารถปลดปล่อยพวกสังกะสีได้ดินไม่สามารถปลดปล่อยธาตุเหล็กได้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับต้นไม้ที่จะเจริญสมบูรณ์ได้เนี่ยจะต้องประกอบด้วยธาตุอาหารหลักหลักนี่คือธาตุ N ไนโตรเจนนะครับธาตุ P ฟอสฟอรัสนะครับธาตุ K โพแทสเซียมนะครับ NPK นี่คือธาตุหลักแต่ธาตุรองไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กสังกะสีโมลิบดีนัมโบรอน รวมทั้งทองแดงอากาศและน้ำนี่รวมแล้ว16 ชนิดนะครับขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้นะครับถึงแม้เราจะให้ NPK มากขนาดไหน ก็ไม่กินปุ๋ยมิฉะนั้นเราถึงแนะนำว่า ทางใบสำหรับทุเรียนเล็กให้ฉีดทุก7 วัน 10 วันทางรากนี่นะครับให้ทุก15 วันถ้าอยากให้มันโตเร็วถ้าไม่มีเวลาทุก20 วันถ้าไม่มีเวลามากๆเดือนละครั้งแต่เดือนละครั้งต้องยอมรับนะครับโตช้านะครับแต่ถ้าเกินเดือนหนึ่งไปแล้วนี่ใบจะเหลืองครับมีโอกาสที่จะยอดแห้งครับทางใบเนี่ยเอากลับมาที่ทางใบ1หัวเชื้อ1ซองเนี่ยถ้าเป็นน้ำ200 ลิตรเนี่ยสามารถผสมได้1ซองสาหร่ายทะเลปลานิลทองนี่200 ซีซีน้ำ200 ลิตรนะครับแล้วก็สารจับใบประมาณ100 ซีซี150 ซีซีนี่คือได้200 ลิตรฉีดพ่นทุก7 วันแต่คนที่ทำทุเรียนต้นเล็กนี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้สเปรย์พาย20 ลิตรถ้า20 ลิตรผมแนะนำสาหร่ายทะเล20 ซีซีหัวเชื้อซองหนึ่งเนี่ย50 บาทซองหนึ่ง50 บาทสามารถแบ่งได้ถึง4เป้3เป้4เป้แล้วแต่เราอยากได้ความเข้มข้นส่วนสารจับใบเนี่ยใช้1ช้อนแกง คือเพื่อนๆที่ใช้ปุ๋ยน้ำเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่สาหร่ายทะเลปลานิลทองทำไมต้องใส่หัวเชื้อปลานิลทองทำไมต้องใส่สารจับใบคือไอ้สาหร่ายทะเลเนี่ยเขาจะมีฮอร์โมนกระตุ้นการแตกใบอ่อนให้กับพืชแตกใบอ่อนแตกตาดอกนะครับมีฮอร์โมนตัวนี้แล้วสาหร่ายทะเลเนี่ยมันอยู่ในน้ำนะครับแมลงเขาไม่เคยได้กลิ่นนี้เหมือนกับกลิ่นควันไม้เนี่ยเขามาเขาก็ไม่อยากจะมารบกวนต้นทุเรียนเรานี่คือข้อดีนะครับหัวเชื้อปลานิลทองเนี่ยคือหัวเชื้อปลานิลทองนี่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับต้นไม้เนี่ยเขาดูดอาหารลงมาจากรากไปหาอาหารมาส่งมาที่ลำต้น ใบเป็นคนสังเคราะห์แสงปรุงอาหารในระบบเคมีของเขาเนี่ยเปลี่ยนน้ำตาลมาเป็นแป้งเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลจากแป้งไปเป็นน้ำตาลเป็นซูโครสเป็นกลูโคสพวกนี้เนี่ยแล้วอนุมูลเล็กที่สุดมันก็จะเป็นอะมิโนคราวนี้เราเนี่ยก็ไปรับขั้นตอนว่าเอาอะมิโนนี่มาฉีดทางใบมันซะเลยฉีด3 วัน 5 วันใบจะสวยใบจะใสเลยใบจะกว้างขึ้นหัวเชื้อปลานิลทองนอกจากมีอะมิโนแล้วเนี่ยอะมิโน 99% บริสุทธิ์มากลองฉีดดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดพริกมะเขือแตงถั่วฉีดได้หมดหัวเชื้อปลานิลทองนี่นะครับคราวนี้ฉีดเนี่ยทุก7 วันที่สำคัญอยู่ในหัวเชื้อมีธาตุรองธาตุเสริมแคลเซียมแมกนีเซียมโมลิบดีนัมสังกะสีโบรอนอะไรมีหมดเป็นการป้องกันการขาดด้วยส่วนสารจับใบเนี่ยผมให้ความรู้ท่านผู้ชมนิดนึงสารจับใบในท้องตลาดจะมีประจุบวกจะมีประจุลบปุ๋ยเคมีพวกยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยจะมีทั้งประจุบวกและประจุลบถ้าเราซื้อสารจับใบที่เป็นประจุลบเนี่ยเขาก็จะไปเกาะกับประจุบวกบวกกับลบจะวิ่งเกาะกันแล้วก็จะพาเข้าสู่ใบแต่สารเคมีปุ๋ยที่มันเป็นประจุลบมันจะไม่พาไปถ้าสารจับใบที่เป็นประจุบวกเขาก็จะไปเกาะกับประจุลบที่เป็นสารเคมีปุ๋ยน้ำเนี่ยพาสู่ใบแต่สารจับใบของปลานิลทองเนี่ยเป็นชนิดพรีเมียมเป็นชนิดที่ไม่มีประจุจะเป็นประจุบวกประจุลบเขาก็จะพานำสู่ใบได้ดี ถ้าฉีดเช้ามืด6โมงเช้านะครับ8โมงเนี่ย9โมงเช้าเนี่ยพอแดดออกเนี่ยพวกปุ๋ยน้ำพวกยาก็จะแห้งละขบวนการดูดซึมจะหยุดละแต่ถ้าท่านอยากได้เยอะอยากให้มันดูดนานขึ้นได้เยอะขึ้นผมแนะนำช่วง4โมงเย็น5โมงเย็นฉีดเสร็จแล้วค่ำมืดแล้วตอนกลางคืนมีน้ำหมอกมันจะมีความชื้นอยู่ทั้งคืนมันก็จะดูดทั้งคืนอันนี้จะได้ผลดีมากกว่าให้เลือกเอานะครับว่าจะเอาเช้าหรือเอาเย็นแต่ส่วนตัวผมเองผมใช้เย็น เอาคราวนี้ผมจะพามาชมหน่อยว่าคนที่ไม่เข้าใจระบบน้ำคุยว่าระบบน้ำเป็นยังไงแล้วก็คุยกันแต่ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงนี่ผมจะพามาชมนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยห่างจากเมนหลัก1 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยระบบน้ำให้ดูนะครับว่า เวลาปล่อยน้ำแล้วมันจะออกลักษณะไหนทุเรียนต้นนี้อายุเท่าไหร่